พี่แมทรักหนูมาใช่ไหมหนูมารู้นะ
เฮ้ย นี่เธอไม่ใช่หนูมาเนี่ย
พี่แมทคะ เนี่ย มันนี่ไม่ใช่หนูมาตรงไหนหรอคะ พี่แมทลองดูดีๆสิ
ออกไปเลยนะ เธอเป็นแม่มดนี่
ไอ้มนุษย์หน้าโง่ ผู้หญิงเขามาหายังไม่ยอมรับอีก
ออกจากร่างหนูมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มา ฉันไม่ออก
ถ้าไม่ออกเนี่ย ผมจะจับคุณเผาทั้งเป็นเลย
จะจับฉันเผาทั้งเป็นเหรอ จะบอกอะไรให้นะถ้าเกิดแกเผาฉันเนี่ย นางหนูมาเนี่ยก็จะโดนเผาไปด้วยคน แต่ว่า จะลองดูก็ได้นะ ถ้าฉันเดินไปที่หน้าต่างแล้วก็กระโดดลงไปเนี่ย ร่างของนางหนูมาเนี่ยก็จะหักเป็นท่อนๆลองดูไหมล่ะ
เฮ้ยอย่าคุณ
นึกว่าจะอยากลองซะอีก
ผมขอร้องแหละ คุณออกจากร่างหนูมาเถอะ
แล้ว ถ้าฉันไม่ออกล่ะ
คุณต้องการอะไร
ฉันต้องการให้นางหนูนี้
หนูนี้ หนูนี้น้องสาวผมไปทำอะไรคุณ
เอาเป็นว่าฉันคิดดูก่อนละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ คุณยังไม่บอกผมเลยนะ
ถ้าพวกตระกูลของแก หรือว่าใครก็ตามเนี่ยสมคบคิดจะทำอะไรฉัน ฉันขอบอกไว้เลยนะ นางหนูมาเนี่ยจะต้องมีอันเป็นไปกับฉันด้วยอย่าลืมซะละ ฉลาดนักเหรอไอ้นักล่า ถ้าไม่ได้อยากได้นางนี่มากนะ ฉันเอาไปให้คนอื่นก็ได้
คุณหนุ่มมาริสาจะไปไหนครับ
เฮ้ย
คุณแม่ทิพย์ครับ
หนูมา
เก่งจริงก็ตามมาสิ มาได้ยังไงคะ นี่นายเป็นใครกันแน่เนี่ย
เป็นนักล่าแม่มดไง
นักล่าแม่มดเหรอ นักล่าไม่น่าทำได้ขนาดนี้
เธอออกจากร่างหนูมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่ออก จะทำไม
ไม่ออกใช่ไหม ได้เฮ้ย เฮ้ย
นายไม่ใช่นักล่า นายคือพ่อมด
เธอ หนูมา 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 ไอ้หนูมาค่อยลุกขึ้นหนูมา อ่ะ
โอ๊ย
ไอ้หนูมา
พี่แมท เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่ต้องพูดอะไรก่อนนะเดี๋ยวพี่พากลับบ้านก่อนไป
เออพี่แมทไม่ต้องค่ะ หนูมาเดินเอง
ไปมาหนูมา
พี่แมท พี่แมท
อย่าดื้อไป ไป คุณครับ
โอเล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 โอเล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 รายมนได้ทุกอย่าง